เช้าวันพ่อกับวันหยุด ที่หลายๆ คนได้หยุด แต่โรงงานข่อยบ่ได้หยุด โอ้ ต้องไปเฮ็ดงานต่อพี่น้องเอ้ย สู้ๆ ต่อไป เพื่อคนที่เฮารัก เพื่อคนที่เขารอคอยเฮาอยู่ เพื่อปากท้อง จัดไป ปั่นจักรยานตามเคยแหละชีวิต ไป ไป สู้ไป พอได้อยู่ พอได้กิน พอได้ใช้ บ่เฮ็ดก็บ่มีคนหา บ่หาก็บ่ได้กิน คือว่าล่ะ เช้ากินค่ำคือเขาว่าดี ทางก็เงียบเงียบคนนี้ หลายๆ คนเขาก็หยุด หลายๆ โรงงานเขาก็หยุด แต่โรงงานเราต้องทำงาน สู้ๆ ครับพี่น้อง เฮาสู้ เฮาบ่เฮ็ด บ่ได้กินคือว่าล่ะ ไป เอาใจช่วยคนที่ทำงานเจอกัน สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย เจอกันใหม่